เสน่ห์นางหงส์ตอนที่ 17 เมื่อคณาธิปเห็นเพื่อนรักทำหน้าแปลกๆก็อดสงสัยไม่ได้ ทำไมทำหน้าแบบนั้นเป็นอะไร ฉันรู้สึกผิด ทิพย์ เลิกการพนันบ้าๆนั่นเถอะ ไม่ต้องกลัวเสียหน้าอะไรทั้งนั้น ฉันทนไม่ไหวแล้วที่จะเห็นแกเอาตัวเข้าไปยุ่งกับตมิสา เขาอยากตอบประโยคนั้นของปิ่นอนงด้วยประโยคที่ออกมาจากก้นบึ้งหัวใจ ว่าไม่สายไปหน่อยหรือ ในเมื่อตัวและหัวใจของเขามันพัวพันอยู่กับตมิสาจนแยกไม่ออกแล้วว่าเขาทำลงไปเพราะอะไรกันแน่ แต่ประโยคที่หลุดออกไปก็คือ ฉันเอาตัวรอดได้นะ ไม่ตกหลุมพรางนั่นง่ายๆหรอก ให้มันจริงเถอะ ฉันจะไปรำแก้บนให้เลย งั้นฉันกลับนะ มีงานตอนเช้าด้วย หญิงสาวมองนาฬิกา หยัดกายลุกขึ้นเดินไปได้ไม่กี่ก้าว ก็ต้องหันมามองเพื่อนรักใหม่ เห็นเขานั่งหน้าเครียดครุ่นคิดก็ถอนหายใจ แน่ใจหรือที่คณาธิปจะไม่ตกหลุมพรางของแม่หงนั่น จากที่คิดจะเป็นนายพรานล่อให้เขามาติดบ่วง ตัวเองนั่นแหละจะตายซะก่อน ตมิสาแทบอยากจะฉีกถึงหน้าหนังสือบันเทิงฉบับเช้านี้ทิ้งไปด้วยความหงุดหงิดใจ ภาพเธอกับนายกระรอกไปกินอาหารญี่ปุ่นด้วยกัน ไม่มีตอนไหนที่สวีทหวานจนถึงขนาดที่จะพาดหัวข่าว บรรยายว่าเธออิงแอบแนบชิดกับนายกระรอก แล้วไอ้ภาพที่เห็นเหมือนเธอเอนไปซบไหล่ แล้วจมูกไปชนกับแก้มเขา เธอยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันเกิดขึ้นตอนไหน อาจจะเป็นตอนที่เธอชะโงกหน้าไปมองเมนูอยู่ก็ได้ ไอ้คนถ่ายก็เก่งเหลือเกิน สามารถเปลี่ยนสีขาวให้กลายเป็นสีดำได้โดยไม่นึกถึงความรู้สึกคนอื่น นรมนหยิบหนังสือมาดู ตบอกผางเมื่อเห็นรูปนั้น แต่มิสาเห็นหน้าแม่ก็เดาได้ว่าจะพูดอะไร จึงยกมือขึ้นมาห้าม ส่ายหน้าไปด้วย แม่จะเชื่อหนังสือนั่นหรือว่าเชื่อลูกตัวเอง ไอ้ที่บอกว่าแกสวีทหวานกับนายกระรอกฉันไม่เชื่อหรอก แต่ไอ้ที่สงสัย แกกล้าพาคนสวนอย่างนายกระรอกไปกินข้าว คนเจ้ายศเจ้าอย่างอย่างแกน่ะเหรอจัน แม่ฝันไปหรือเปล่าเนี่ย นรมนมองหน้าลูกสาวอย่างไม่อยากเชื่อหวั่นใจกลัวอยู่บ้างเหมือนกันว่า ตมิสาจะเผลอมีใจให้กับนายกระรอก และหากเป็นจริง เธอจะทำอย่างไร จะรับได้เหรอ ก็ตอนอยู่ไร่เขาก็ดีกับจัน จันก็แค่อยากตอบแทน จัน แกเปลี่ยนไปมากนะ โถแม่คะ เปลี่ยนอะไรกัน จันก็เป็นแบบนี้มาแต่แรก คนอื่นเข้าใจไปเองว่าจันหยิ่ง จันเจ้ายศเจ้าอย่าง แต่แค่ไม่มีใครให้โอกาสจันได้แสดงออกแค่นั้นแหละ หญิงสาวแย่งหนังสือมาจากมือแม่ แล้ววางไว้ในชั้นหนังสือ เอามาอีกหลายเล่มปิดทับ เพราะไม่อยากให้พ่อเห็นแล้วมาซักถาม ฉันว่าแกเพิ่งเปลี่ยนมากกว่ายายจัน คิดให้ดีๆนะลูก แม่น่ะไม่ใช่คนดูถูกคนหรอก เพราะแม่เองก็ไม่ได้ร่ำรวยจากไหน ทำไร่ทำสวนเหมือนกัน แต่พ่อกับย่าแกน่ะคงไม่มีทางยอมรับได้ ถ้าเป็นคุณคณาธิปยังพอรับได้หรอกนะจัน ไปกันใหญ่แล้วแม่ จันไม่ได้คิดอะไรซะหน่อย พูดไปเรื่อย ปากว่าแต่เธอไม่ยอมสบตา ให้มันจริงเถอะ แต่จะว่าไปแม่ก็ว่าแกเองก็น่าจะมองใครสักคนไว้บ้างนะ เพื่อนรุ่นเดียวกับแกเองก็มีแฟนแต่งงานไปจนจะหมดแล้วนี่ แม่เป็นห่วง แม่ขา หญิงสาวลากเสียงยาว พูดเรื่องนี้อีกแล้วนะ จันเพิ่งอายุ 29 ปี 8 เดือนนะคะ ไม่ได้อายุ 40 แม่ไม่ต้องกลัวหรอกว่าจันจะขึ้นคาน กลัวสิ ก็นิสัยแกมันไม่ค่อยจะดีนัก ใครที่ไหนจะทนได้ เอ้า แม่มาว่าจันทำไมอ่ะ ไม่เอาจันไม่คุยกับแม่แล้วไปว่ายน้ำดีกว่า หญิงสาวเฉยๆแต่คนเป็นแม่ยังไม่ยอมหยุดง่ายๆ พูดเรื่องนี้ทีไรแกก็เปลี่ยนเรื่องทุกที แม่พูดตรงๆนะไม่อ้อมค้อม คุณคณาธิปเขาก็เป็นคนดี ท่าทางเขาก็ดูชอบๆแกอยู่ไม่คิดอะไรบ้างเหรอ มันก็ หญิงสาวทำหน้าคิดบอกไม่ถูก จะว่าชอบก็ยังไม่น่าใช่ จะว่าเกลียดขี้หน้ามันก็ดูจะเกินไป ตลอดเวลาที่อยู่ไร่พระจันทร์เขาก็ดูแลเธอดี เสียอย่างเดียวเขาชอบเอาเปรียบนายกระรอก ที่เธอถือว่าเขาเป็นเพื่อน ถ้าไม่มีข้อนี้บางที เธออาจจะรู้สึกดีกับเขามากกว่านี้ก็ได้ บอกมาเถอะนะแม่ลูกกัน แม่ไม่เอาเรื่องของแกไปให้นักข่าวหรอกเชื่อใจได้ นรมนกระเสาหญิงสาวจึงหัวเราะขึ้นเบาๆ ถ้าแม่ทำแบบนั้นแล้วก็จันจะไม่คุยกับแม่เลย แล้วตกลงว่าไงเรื่องคุณคณาธิปแม่บอกตรงๆนะว่าชอบเขา จันยังไม่คิดหรอกค่ะ ก็แค่มองๆเอาไว้เป็นตัวเลือก ก็ยังดี แต่ช่วยรับปากให้แม่สบายใจหน่อยเถอะ ว่าแกจะไม่เอานายกระรอกมาเป็นลูกเขย ถึงแม่ไม่ขอจันก็ไม่มีวันทำอย่างนั้นหรอกค่ะ หญิงสาวบอกจริงจัง ราวกับจะตอกย้ำกับตัวเอง ไม่ว่านายกระรอกจะดีแค่ไหน เธอก็คิดอะไรกับเขามากไปกว่านี้ไม่ได้ ชื่อเสียงของพ่อและเกียรติยศของวงตระกูล ยังเป็นสิ่งที่เธอต้องรักษา จำคำนี้เอาไว้ล่ะ แล้วหาทางแก้ข่าวซะนะ ก่อนที่นักข่าวจะไปถามพ่อ นรมนเอ่ยเตือน แต่ลึกๆก็หนักใจ แววตาของตมิสา ตอนรับปากว่าจะไม่คิดอะไรกับนายกระรอก ดูไม่มั่นคงเท่าไหร่นัก ในใจจึงได้แต่ภาวนา ขอให้คณาธิปสามารถมัดใจแม่ลูกสาวหัวดื้อของเธอได้เสียที นรมนเดินออกไปจากห้องรับแขกแล้ว ท่าทางจริงจังเด็ดเดี่ยวเมื่อครู่จึงหายไป กระแทกตัวลงนั่งแล้วพิงศีรษะเข้ากับโซฟา หลับตาลงด้วยความรู้สึกสับสน อึดใจต่อมาจึงกดส่งข้อความถึงนายคนสวน ที่นัดกันไว้ฉันมีธุระขอโทษด้วย หลังส่งข้อความแล้วเธอจึงโทรศัพท์ถึงคณาธิปบอกรับนัดดินเนอร์กับเขา ทั้งที่เพิ่งปฏิเสธไปไม่ถึง2 ชั่วโมง รับนัดเสร็จแล้วจึงลุกขึ้นลากขาตัวเองไปแต่งตัว พยายามปัดใบหน้ากวนๆทว่าดวงตาเจือแววเศร้าสร้อยของนายกระรอกออกไปให้พ้นสมอง มิได้ละ เราจะปล่อยให้นายกระรอกเข้ามารบกวนจิตใจแบบนี้ไม่ได้เป็นอันขาด ต้องทำอะไรสักอย่าง หญิงสาวสั่งตัวเองแล้วหลับตาลง ดูเหมือนความรู้สึกที่มีต่อนายกระรอกกำลังจะเข้ามามีอิทธิพลกับชีวิตเธอมากไปเสียแล้ว เธอจะต้องหาทางออกให้กับตัวเอง คณาธิป ชื่อนี้ว่าผ่านเข้ามาในห้วงความคิด ใครๆต่างก็จับตามองว่าเมื่อไรเธอจะคบหาใครจริงจัง แทนที่เขมทัศน์ที่เคยออกงานสังคมด้วยกันบ่อยๆ เมื่อครั้งยังรักหวานชื่น ซึ่งนั่นมันก็ผ่านมาหลายปีดีดักแล้ว นักข่าวก็ยังจับเข้ามาโยงด้วยกันไม่เลิกลา และเพราะไม่เคยมีข่าวกับใครนอกจากภัสกรที่คบกันไม่กี่เดือน ทำให้ใครต่อใครต่างก็พูดไปว่าเธอรอให้เขมทัศน์เลิกกับคนรักใหม่ และยิ่งมีข่าวว่าเขาจะแต่งงาน พวกนั้นก็ยิ่งจับตากันใหญ่ว่าเธอจะทำยังไงต่อไป จะรอต่อหรือจะหาใครมาดามใจ พวกนี้มีมือก็สักแต่เขียน มีปากก็อยากจะพูดโดยที่ไม่ได้คิดเลยว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า พอเธอไม่มีใครก็บอกว่าเธอรอเขมทัศน์กำลังหาทางเข้าแทรกแซงเป็นมือที่สาม พอเมื่อวานเธอออกไปกินข้าวกับนายกระรอก ก็มีข่าวออกมาว่าเธอทำประชด เพราะเขากำลังจะแต่งงานเข้าซะอีก สรุปไม่ว่ายังไง ก็คงพ้นคำนินทาไปไม่ได้ นอกจากเธอจะคบหาใครจริงจังไปสักคนจะได้ตัดปัญหา ทั้งเรื่องที่พวกสอดรู้สอดเห็นจับตามอง และเรื่องความรู้สึกหวั่นไหวที่มีต่อนายกระรอก เธอจะต้องรักคณาธิป เมื่อลงความเห็นกับตัวเองอย่างนั้น แต่มิสาจึงฉีกยิ้มให้ตัวเองอย่างเสแสร้ง หลังที่งองุ้มเพราะคิดไม่ตกเมื่อครู่กลับเป็นสง่าผ่าเผยดังเดิม โถเอ้ย คนอย่างเธอจะรักใครชอบพอกับคนสวนต่ำต้อยได้ยังไง มันก็เป็นแค่อารมณ์อ่อนไหวชั่ววูบชั่วครั้งชั่วคราว คณาธิปแตะปลายมือไปยังแผ่นหลังขาวเนียนของตมิสา ในชุดเดรสยาวเกาะอกโชว์แผ่นหลังสีขาวยาวระพื้น อีกมือกุมกระชับมือนุ่มนั้นเอาไว้ แล้วก้าวตามจังหวะเพลงหวานซึ้ง ที่ขับกล่อมโดยนักดนตรีที่มีชื่อที่ทางโรงแรมจ้างมาด้วยราคาแพงลิ่ว สายตาที่เขาทอดมองใบหน้าสวย แต่งประณีตบรรจง สื่อความในออกมาได้โดยไม่จำเป็นต้องเอ่ยปากพูดให้เสียเวลา ขอบคุณนะครับที่คุณตมิสาให้เกียรติมาทานข้าวกับผม ยินดีค่ะ หญิงสาวยิ้มรับ และเมื่อเพลงจบลง พนักงานสาวก็เดินเข้ามา พร้อมดอกกุหลาบสีแดงช่อใหญ่ ชายหนุ่มรับมาแล้วยื่นให้ ดอกไม้สวยๆสำหรับคนพิเศษของผม ที่พูดออกมาจากใจหรือว่าพูดไปเพราะเป็นสูตรสำเร็จที่ต้องพูดกับผู้หญิงทุกคนคะ หญิงสาวจรดปลายจมูกลงเข้ากับกลีบดอกกุหลาบสีแดง แล้วต้องชะงักกับแหวนเพชรเม็ดน้ำงามที่ส่องประกายเข้าตาวูบวาบ แม้จะรู้ดีว่าเขาจงใจเซอร์ไพรส์แต่ตมิสาก็ทำเป็นเลิกคิ้วขึ้นสูง ปรุงแต่งให้มีจริตแต่พองาม คุณคณาธิปทำแหวนหล่นลงไปค่ะ โธ่หมดกัน ผมอุตส่าห์ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์ เขาทำหน้าโอดครวญทำตาปริบๆให้ดูน่าสงสาร แต่ก็สามารถเรียกเสียงหัวเราะของหญิงสาวได้ และเพิ่งมีโอกาสได้พินิจพิจมองคณาธิปให้เต็มตา แล้วก็เห็นว่าวันนี้เขาเองก็ดูน่าเอ็นดู น่าคบหาอยู่ไม่น้อยเลย เธอจะพยายามลืมไปซะว่านายกระรอกเคยทำให้เธอหวั่นไหวแค่ไหน ในเมื่อมีผู้ชายดีๆ เพียบพร้อมอย่างเขาก้าวเข้ามา ใครๆจะได้เลิกหาว่าเธอเป็นสาวทึนทึกจวนจะขึ้นคานสักที พวกนั้นทำเป็นปากมาก อายุเธอยังไม่มากซะหน่อย ตัวคนพูดอายุน้อยกว่าเธอสักแค่ไหนกันเชียว ตมิสาหยิบแหวนออกมาจากช่อกุหลาบ มองแหวนสลับกับคนให้ด้วยสายตาครุ่นคิด คณาธิปมองลุ้น เตรียมหลับตาทำใจ เพราะสาวเจ้าไม่ส่งคืนก็คงปาใส่หน้าเขาอย่างไม่ต้องสงสัย แหวนสวยดีนะคะ ฉันชอบ ตมิสาเอ่ยชมก่อนตัดสินใจสวมแหวนเพชรเม็ดงาม ลงไปบนนิ้วนางข้างซ้าย ทำให้คนให้เองก็คาดไม่ถึง คุณตมิสา เรียกจันก็ได้ค่ะ ชื่อนี้จันให้เฉพาะคนที่สนิทจริงๆเรียกนะคะ หญิงสาวหัวเราะอีกครั้งเมื่อเห็นสีหน้าตกตะลึงของคณาธิปที่ทำราวกับโดนผีหลอกก็ไม่ปาน หัวใจของเขาเต้นแรง เหมือนมีคนสักหนึ่งกองทัพกำลังบรรเลงเพลงโหมโรงอยู่ในนั้น คุณจันสวมแหวนลงไปที่นิ้วนางข้างซ้าย นี่หมายความว่า ก็หมายความว่าฉันยินดีรับแหวนของคุณนะสิคะ หรือว่าคุณอยากจะให้ฉันเปลี่ยนมาสวมอีกข้าง ตมิสาขยับนิ้วจะถอดออกมา เขาจึงรีบดึงมือเธอเอาไว้ อย่าครับ ผมดีใจจนพูดไม่ออกเลยต่างหาก ขอบคุณนะครับที่คุณจันไม่รังเกียจผม เขาจับมือเธอเข้ามาใกล้ ก่อนจะหลดปลายจมูกลงไปบนหลังมือ หญิงสาวเกือบจะบิดมือหนีอยู่แล้ว ถ้าอีกใจหนึ่งจะไม่แยงไว้ว่า เธอกำลังจะเริ่มต้นเรียนรู้เขา โดยไม่ปล่อยให้นายกระรอกเข้ามามีอิทธิพลกับความรู้สึกอีก ลองดูสักตั้งจะเป็นอะไรไป คุณคณาธิปไม่มีอะไรให้ต้องรังเกียจซะหน่อยนี่คะ ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากครับคุณจันชักไม่อยากกลับเชียงรายแล้ว แต่พรุ่งนี้ผมคงต้องกลับไปที่ไร่ ช่วงนี้พายุเข้า ต้นกล้าผมเพิ่งเอาลงมาใหม่ๆ10 กว่าไร่ ปล่อยลุงเหมยแกดูแลคนเดียวคงไม่ไหว ผมอยากให้คุณกลับไปที่ไร่ในฐานะว่าที่นายหญิงของไร่พระจันทร์ ชายหนุ่มประสานสายตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก มองลุ้นกลั้นใจรอคำตอบ เมื่อหญิงสาวยังเงียบ ที่ไร่หรือคะ ตมิสากัดริมฝีปากตัวเอง ลังเล กำลังนึกภาพต้นไม้ใบหญ้าที่ไร่ ไม่มีแอร์ ไม่มีทีวี และแทบหาเครื่องอำนวยความสะดวกไม่เจอ ต่อไปเธอกับเขาอาจจะคบหากันจริงจัง เธอจะทนได้แน่หรอ หากจะต้องอยู่ที่ไร่พระจันทร์ไปตลอดชีวิต ครับ ผมอยากให้คุณทำความรู้จักคุ้นเคยกับคนที่ไร่ พวกเขาจะได้รักคุณเหมือนที่ผมรักไง คณาธิปพูดคำว่ารักออกไปแล้ว หัวใจก็กระตุกวูบไปราวกับถูกไฟฟ้าแรงสูงดูดดึง แล้วมือที่มองไม่เห็นผลักให้หล่นลงมาจากที่สูง คำพูดนั้นเหมือนออกมาจากใจจริงๆ ไม่ได้เสแสร้งอย่างที่พยายามบอกกับตัวเอง ความจริงข้อนี้ทำให้เขาเงียบงันไป ไม่ได้ยินคำตอบของเธอ จนหญิงสาวต้องเรียกไว้ คุณทิพย์ ครับ ที่ฉันตอบคุณไปตะกี้ได้ยินหรือเปล่า สีหน้าเจื่อนๆของคณาธิปทำให้เธอส่ายหน้า ขัดใจก่อนบอกซ้ำอีกครั้ง ฉันบอกว่าตกลง ว่าแต่คุณเถอะ เคลียร์กับน้องสาวให้ได้ก่อนแล้วกันนะ ทำไมต้องเคลียร์ด้วยล่ะครับ เขาย้อนถาม แต่มิสาจึงยักไหล่ ไม่รู้สิ ฉันแค่รู้สึกว่าคุณสาไม่ค่อยชอบฉันสักเท่าไหร่ เขาคงห่วงคุณมั้งคะ นี่ถ้าคุณไม่บอกว่าเป็นน้อง ฉันก็คงคิดว่าเขาหึงคุณแน่ๆเลย เธอพูดออกไปแบบไม่คิดอะไร แต่เมื่อเห็นใบหน้าของคณาธิปเปลี่ยนสีจึงยิ้มเจื่อน ฉันขอโทษค่ะ ฉันพูดจาไร้สาระไปอย่างนั้นเอง ไม่เป็นไรครับ ยายสาก็เป็นแบบนี้ เราสนิทกันมาก เขาคงกลัวผมรักคนอื่นมากกว่า แต่ก็ไม่ต้องห่วงหรอกครับ สาธิตาโตแล้ว ถ้าได้รู้จักคุณดีขึ้น เขาคงไม่คิดอะไรอย่างนั้นหรอก อีกหน่อยก็คงสนิทกันไปเอง ค่ะ ฉันจะพยายาม หญิงสาวฉีกยิ้ม แต่ในใจค้านเต็มที่ ถ้าน้องสาวเขารู้จักเธอดีกว่านี้ อาจจะยิ่งแย่ลงละไม่ว่า ในโลกใบนี้นอกจากแม่จะมีผู้หญิงสักกี่คนที่ชอบเธอ และยิ่งสาธิตากับเธอ ยังไงก็คงญาติดีกันไม่ออก นอกจากจะแกล้งฝืนทำดีต่อหน้าเขาเท่านั้น สำหรับเธอ แค่ให้เล่นละครทำเป็นรักน้อง ว่าที่สามีแค่นี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ปกติงานของเธอแต่ละวันก็ต้องปั้นหน้าเสแสร้งกันอยู่แล้ว แต่ถ้าคิดรวมหัวกันกับนางแม่บ้านหน้าดุรังแกกันแล้วก็ คนอย่างเธอไม่มีวันยอม แต่มิสาพูดคุยกับเขาในระหว่างทานอาหารด้วยเรื่องทั่วๆไป เขามักจะพูดถึงงานในไร่ให้ฟังว่า แต่ละวันต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งเธอลงความเห็นว่ามันสุดแสนจะน่าเบื่อ ไม่รู้ทนกันได้ยังไง เธอจึงเปลี่ยนเรื่องคุยแบบกระทันหัน คราวนี้เป็นเรื่องการท่องเที่ยวไปทั่วยุโรป ราวกับเดินทางไปต่างจังหวัดของเธอ คณาธิปเองก็รับฟังด้วยความสนใจ ออกความคิดเห็นบ้างในบางครั้ง แต่เธอก็ยังเห็นอยู่ดีว่า นิสัยใจคอของเธอกับเขา มันช่างห่างไกลกันเหลือเกิน นี่แค่เริ่มต้น ยังต้องจูนคลื่นเข้าหากันอีกเยอะ หญิงสาวทานอาหารกับเขาจนแล้วเสร็จ ต่อด้วยการฟังเพลงในผับบรรยากาศสบาย พอให้รู้สึกผ่อนคลาย เมื่อไหร่ที่ใบหน้ากวนๆของนายกระรอกโผล่ขึ้นมาเธอก็ผลักมันออกไปให้พ้นทาง ก่อนกลับไร่พระจันทร์ เหล่าเพื่อนเก่าสมัยเรียนมหาวิทยาลัย และยังคงคบหาสนิทสนมกันก็นัดกันไปดื่มสังสรรค์กันที่บ้านของสาวิตรี ฝ่ายเจ้าบ้านเตรียมเครื่องดื่มของมึนเมา บวกกับแกล้มเอาไว้เพียบพร้อม มาถึงสาวๆก็กรี๊ดกราดกันใหญ่ นานๆจะได้รวมตัวกันสักที ไงวะไอ้เจ้าของไร่ มีนางแบบสวยๆไปถ่ายแบบที่ไร่ ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาฝากพวกข้าบ้าง ฉัตรเสวตที่ถูกโทรตามมาเหมือนกัน เพราะมาดูที่ที่อยุธยาพอดี จึงถูกลากมาด้วย อะไรอ่ะ ที่จะฝากกันได้ เอาก็เพื่อนสะใภ้สวยๆ พอให้กระชุ่มกระชวยหัวใจ ไม่น่าเป็นปลวกเหมือนนางพวกนี้ไง เอาไอ้ฉัตร พูดประมาแบบนี้กินเข้าไป ปากจะได้ไม่ว่าง เจ้าของบ้านจับถั่วทอดยัดปากคนพูดเข้าไปทั้งกำมือ จนไอคอกแคก แต่สาวๆไม่มีใครเห็นใจ ส่งน้ำให้เขาแถมยังบอกให้เจ็บใจเล่น สมน้ำหน้าไอ้หมูตอนปากเสีย แค่ล้อเล่นต้องโกรธด้วยเหรอวะ คนพูดบ่นอุบแล้วหันไปหาคณาธิป ว่าไงวะ ตกลงพวกข้าจะได้กินเงินพนันเมื่อไหร่ ข้ารอผลอยู่นะเว้ย คณาธิปนิ่งเงียบ สับสนในใจ แต่ก็ไม่อยากให้ความสัมพันธ์ ที่กำลังจะงอกเงยระหว่างเขากับตมิสา เริ่มต้นขึ้นเพราะการพนัน เขาเคยเจ็บปวดเพราะความรักมาแล้ว รู้รสชาติดีว่ามันทรมานขนาดไหน จึงไม่อยากเอาหัวใจใครมาล้อเล่น ที่ทำลงไปในคราวแรก เพราะไม่อยากถูกเพื่อนกล่าวหาว่าขี้ขลาด แค่ผู้หญิงคนเดียวยังไม่กล้าจีบ และไม่คิดว่าคนอย่างตมิสา จู่ๆจะยอมมาคบหากับเขาง่ายๆ ทำไมเงียบวะ ชัดเสวตหลิ่วตา ปิ่นอนงหมั่นไส้จึงตอบแทน ก็เพราะตอนนี้มันเอาตัวเข้าไปพัวพันกับแม่หงจนแยกไม่ออกนะสิว่าทำไปเพราะรักเขาจนแทบจะกลืนกิน ทำยังไงก็ไม่ลืมหรือเพราะอยากเอาชนะ พอได้ละ เลิกพนันบ้าๆกันสักที สงสารไอ้ทิพย์มัน ปิ่นอนงที่วันนี้ฉายเดี่ยว เพราะเขมทัศน์ยังทำมึนตึงไม่ยอมมาด้วย กำลังอยู่ในช่วงง้องอน แต่เธอคิดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ในเมื่อเธอผิดเธอก็ต้องง้อ จนกว่าเขาจะยอมดีด้วยนั่นแหละ ซีเรียสอะไรของแกวะนง ยังไงแต่มิสาเขาก็ไม่เล่นกับไอ้ทิพย์อยู่แล้ว เราแค่พนันกินกันเล่นๆไม่ได้จะกินบ้านกินเมืองกันซะหน่อย ใครคนหนึ่งแทรกขึ้น ปิ่นอนงจึงชี้มาทางคณาธิป แกดูหน้าไอ้ทิพย์สิว่ามันล้อเล่นไหม เมื่อปิ่นอนงพูดจบ ทุกคนก็หันมามองเจ้าของไร่ สีหน้าเขาหม่นหมองท่านั่งกุมขมับทำให้หลายคนหันมามองหน้ากัน เพราะรู้ดีว่าเมื่อก่อนคณาธิปมีสภาพเป็นอย่างไร หลังถูกตมิสาหักอก กว่าจะฟื้นตัวมาได้หลวงตาก็สวดจนแทบจะออกบวช ไอ้ทิพย์ไหนแกบอกว่าลืมแล้วไง ฉัตรเสวตหันมาตบไหล่เพื่อนแล้วถาม หากรู้ว่าสี่ห้องหัวใจของคณาธิปยังมีตมิสา ใครจะกล้าเล่นอะไรแผลงๆแบบนั้น เมื่อสายตาหลายคู่มองมา เจ้าตัวคนถูกถามจึงเสียงอ่อย ก็คิดว่าลืมแล้ว แต่ เฮ้อ เป็นอย่างนั้นไป งั้นก็เดินหน้าจีบเลยสิวะ ไหนๆก็ไหนๆ มีคนร้องเชียร์แต่ปิ่นอนงตวาด หุบปากไปเลย อย่ามาผลักเพื่อนลงนรก ไอ้นง นี่ถ้าไม่เห็นว่าแกมีแฟนแล้ว แล้วก็กำลังจะแต่งงาน ฉันต้องคิดว่าแกกำลังหวงก้างแน่ๆเลย สาวิตรีมองเพื่อนรักอย่างจับสังเกต ปิ่นอนงจึงจับขนมยัดปากไปอีกคน หยุดพูดไปเลยนะ ถ้าจะคิดอกุศล ฉันแค่รักและหวังดีกับเพื่อน ไม่เหมือนพวกแก คิดแต่จะเล่นสนุก แกเองก็เข้าร่วมขบวนการนี้เหมือนกันละนะ เริ่มต้นก่อนด้วย พอถูกว่ามากๆเข้า คนต้นเรื่องพูดเรื่องนี้มาก่อนใครอย่างฉัตรเสวตชักเสียงอ่อนบ่นอุบอิบก่อนที่เขาจะบอก แกก็ไม่บอกนี่หว่าว่ายังรักแม่หงนั่นอยู่ ก็นึกว่าจะจีบเล่นๆ แค่เขามากินข้าวกับแกมื้อสองมื้อก็จะให้ชนะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันก็ผิดเอง คณาธิปหัวเราะฝืนๆ ฉัตรเสวตจึงดึงตัวเพื่อนมากอดปลอบแนบแน่น จนร่างกำยำของคณาธิปแทบบี้แบน พร้อมยื่นแก้วเหล้าที่เพิ่งผสมเพิ่มดีกรีเข้าไปใหม่ให้ แกก็เลยต้องอกหักซ้ำสองเพราะสาวเจ้าปฏิเสธ เปล่า เขารับรักฉัน เราตัดสินใจคบกันวันนี้เอง นั่นไง ว่าแล้วว่าเขาต้องปฏิเสธแก ฉัตรเสวตว่าแล้วก็หยุดคิด อึดใจต่อมาก็อุทานลั่น ในขณะที่คนอื่นๆนั่งอึ้งอย่างคาดไม่ถึง ก่อนที่ปิ่นอนงจะถามซ้ำ แกว่าไงนะทิพย์ ฉันซื้อแหวนให้เขา ซื้อให้เฉยๆ เพราะเห็นว่ามันสวยดี ก็อยากให้ ก็ไม่คิดหรอกว่าตมิสาจะรับแหวน แถมยังใส่ไปในนิ้วนางข้างซ้าย เล่นเอาฉันตะลึงพูดอะไรไม่ออก หัวสมองหมุนติ้วคิดอะไรไม่ทัน ตอนนี้ฉันรู้สึกแปลกๆว่ะ ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือว่าเสียใจ หลังหายตกตะลึงกันแล้ว เพื่อนผู้ชายทั้งหมดก็ถึงกับลุกขึ้นเต้นและตะโกนแสดงความยินดีลั่น แม้แต่คนแพ้พนันอย่างฉัตรเสวต แต่คนที่เพิ่งถูกสาวรับรักยังทำหน้าเศร้า ปิ่นอนงมองและถอนหายใจ มีบางอย่างอยากจะพูดแต่ก็ไม่กล้า กลัวว่ามันจะซ้ำเติมคณาธิปมากไปกว่าที่เป็นอยู่ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ะ ว่าคนอย่างตมิสาจะยอมรับรักแกง่ายๆ เฮ้ย นี่มันกี่วันกันวะ ที่ไอ้ทิพย์มันเปิดฉากจีบจริงจัง หลังเราพนันกันจนถึงวันนี้ก็แค่เดือนเดียว แต่ถ้าถามว่ารู้จักกันนานเท่าไหร่ก็10 ปีได้มั้ง คนตอบนับนิ้ว ปิ่นอนงจึงแทรกขึ้น แต่มิสาเขาจำทิพย์ไม่ได้หรอก ฮะ ทำไมถึงจะจำไม่ได้วะ ก็ไอ้ทิพย์มันเที่ยวไร้เที่ยวขื่อมาตั้งนาน แถมเขายังเคยทำร้ายจิตใจมันมาขนาดนั้น คนพูดทำหน้าไม่อยากเชื่อ เดินมาใกล้คณาธิปแล้วเชยคางขึ้นมองชัดๆ อันที่จริงไอ้ทิพย์มันก็เปลี่ยนไปมากนะ เพราะเราเจอกันตลอดอย่างน้อยปีละครั้ง 2-3 ครั้ง เลยไม่ทันผิดสังเกต แต่กับตมิสาไม่ได้เจอหน้ากันมาจะ10 ปีแล้ว มันก็ไม่แปลกหรอก จริงด้วยว่ะ เมื่อก่อนที่มันหน้าตาหล่อแบบนี้ซะที่ไหน พร้อมยังกับคนป่วยหนัก หน้าก็อมทุกข์เพราะแอบหลงรักข้างเดียว แถมยังใส่แว่นหนาเตอะ เสื้อเชิ้ตมีกี่กระดุมแม่งติดมันทุกเม็ด ขี่จักรยานสะพายกระเป๋าย่าม ดูไม่จืดเลยว่ะ แต่ตอนนี้แม่งดารายังอาย สูงหุ่นบึกบึน กำยำกล้ามเป็นมัดๆ ทำเลสิกไม่ต้องใส่แว่นแถมยังรวยออกขนาดนี้ ใครจะไปจำได้ ฉันยังเก็บรูปมันไว้ว่ะ นี่ไงตอนเราถ่ายด้วยกัน สาวิตรีเอารูปในกระเป๋าสตางค์มาแบกลางวง เสียงหัวเราะดังครื้นเครง แต่คณาธิปก็ยังไม่มีอารมณ์ขันไปด้วย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ ความรักของทั้งคู่จะเป็นยังไงก็ติดตามชมได้ในคลิปหน้านะคะ ใครไม่อยากรออัพสามารถโหลดอ่านได้ที่ลิงก์ใต้คลิปที่ทิ้งไว้ให้ค่ะ